สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปวันสองวันนะครับ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไลฟ์ พี วี พี นะครับ บวกกับติดเกมนารากะนะครับ ที่มันมีตัวของโยโตเข้าไปอยู่ด้วยนะ แต่ว่ามันยังเล่นไม่ได้นะครับ นารากะมันเปิด demo มาให้เล่นฟรีนะครับ ก็ไปบ้าคลั่งมาสองวันนะครับ <laughs> ไปเป็นซามูไรในนารากะมานะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ จะมาพูดคุยนะครับ วันนี้เนาะเกี่ยวกับ ใครหลายๆคนนะครับ ที่ สอบถามเข้ามานะครับนู่นนี่เข้ามานะครับ ว่าเฮ้ย พี่ทำไม ไม่แปล skill ตัวนู้นตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหม่เข้ามาแล้วพี่แปล skill ให้หน่อยนะครับเอ้ยตัวอีกาเข้ามาแล้วทำนู่นทำนี้ให้หน่อยนะครับ ก็ ต้องบอกตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับพวกตัวละครหรือว่าพวกการอธิบาย skill นู่นนั่นนี่นะครับ ต่างๆ นานาการแนะนำอะไรอย่างนั้นนะครับ ต้องบอกตรงนี้นะครับว่า พวกตัวละครที่ผมไม่มีนะครับ หรือพวกตัวละครที่ skill ผมอัพไม่เต็มอ่ะผม ไม่ทำนะครับ อันนี้บอกกันเลยเนาะ <laughs> สำหรับใครที่กำลังรอหรือกำลังอะไรนู่นนี่นะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับมันไม่เห็นภาพนะครับ มันเล่นได้ไม่เห็นภาพมันเล่นได้ไม่เต็มที่นะครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำตัวที่ไม่มีนะครับ หรือตัวที่ไม่ได้อัพ skill นะครับ ยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างไทชะอย่างนี้นะครับ ไทชะคือถ้าเกิดสมมุติผมมีตัวละครแต่ผมไม่ได้อัพ skill เนี่ย ซึ่งไอ้ skill สองที่เลเวลห้าเนี่ยมันจะบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ไทชะเข้าไปด้วยในการโจมตีนะครับ กับพวกมอนนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดผมมีไทชะเฉยๆ มันจะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่ไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันแทบจะไม่เห็นภาพเลยเว้ยนะครับว่าเฮ้ย damage แม่งมันต้องเต็มๆมันจะเป็นยังไงนู่นนี่ยังไงนะครับ มันจะเห็นแค่ สี่สิบ ซึ่งไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เจ้าตัวไทชะด้วยนะครับ มันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครที่ทำ damage นะครับ ซึ่งการที่อัพมาไม่ถึงเลเวลห้าเนี่ยมันไม่เห็นภาพเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันแทบจะไม่เห็นภาพเลยนะครับ เลยเวลาการรีวิวอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นภาพนะครับ มันจะแบบ มันจะดูขาดขาดอ่ะ เออ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่มันไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนการทำแบบลวกๆมากกว่านะครับ แบบ แบบสมมุติแค่มีตัวละครอ่ะ แต่รีบทำอ่ะแบบ เอ้ย กูอยากทำแล้วว่ากูรีบอะไรเงี้ย ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับ ผมเลยต้องการที่จะอัพ skill ให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ให้มันเล่นให้มันเห็นภาพในระดับหนึ่งนะครับ ว่าเออ เฮ้ย skill เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันประมาณนี้นะ มันทำอะไรได้นู่นนี่ยังไงนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ ผมอยากให้มันเต็มที่ประมาณเนี้ยนะครับ มันจะได้แบบ เออ เราทำทั้งทีเราจะได้ทำเต็มที่หน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบรีบเร่งทำนะครับ แล้วก็แบบมันยังไม่ได้อัพอ่ะ มันก็ไม่เห็นภาพ มันก็ได้ มันไม่ตอบโจทย์อ่ะ คือมันไม่ตอบโจทย์ในตัวผมเองนะครับ มันไม่ใช่อะไรหรอก คือมันไม่ได้ตอบโจทย์กับผมนะครับ มันไม่โอเคสำหรับผม ผมเลยตัดปัญหาที่ว่า เออ มันไม่โอเค กูก็ไม่ทำแค่นั้นเอง จบง่ายๆนะครับ <laughs> เนาะสำหรับตัวละครที่ผมไม่มีแล้วก็ตัวละครที่ skill ผมยังอัพไม่เต็มนะครับ ตัวละครที่ไม่มีก็เหมือนกันเลยนะครับซึ่งไม่มีตัวละครนะครับยังไม่ต้องพูดถึงอัพ skill เลยไม่มีตัวละครก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับถามว่า ถ้าเกิดแบบพวกตัวละครที่ไม่มีอ่ะผมมา บอก skill ตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเขาก็อธิบาย skill ให้อยู่แล้วนะ นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หรือว่า Unknown เอช พี เงี้ย เขาก็มีอธิบาย skill ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับเวลาแบบเราไม่ได้มีตัวละครมานั่งดู skill นะครับแต่ก็อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไม่เห็นภาพอ่ะอย่าง Unknown เอช พี อย่างเงี้ยผมอยากเอา Unknown เอช พี ไปตีบอสอ่ะ เห็นภาพปะล่ะมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมมันก็แค่รู้ว่า skill เป็นยังไงยังไงนะครับแต่พอเราอยากเอาไปตีบอสเราอยากเอาไปทำนู่นทำเนี่ยมันไม่เห็นภาพนะครับมันเลยไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะไม่ว่ามันจะยืมจากเพื่อนได้นะครับหรือว่ามันจะผมอะจะเปลี่ยน ไอ ดี เลยนะครับผมไปเอาอีก ไอ ดี หนึ่งที่มันมี Unknown เอช พี เข้ามาเล่นนะครับซึ่งมันก็ไม่โอเคสำหรับสำหรับผมอีกนะครับก็คือ Rubitd นะครับช่องนี้ก็คือต้องเป็น ไอ ดี นี้นะครับเนี่ยอันนี้แค่นั้นเองเว้ย <laughs> แค่นั้นเองนะครับ ผมก็เลยแบบเออถ้ายังไม่มีก็ไม่ทำแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือ การ ที่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่ได้ความรู้สึกอะไรเลยนะครับนี่คือความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับว่าไอ้เหี้ยกูยังไม่มีกูยังเอาไปเล่นนู่นนี่ไม่ได้กูก็ไม่ทำนะครับอันนี้คือ หลักๆนะครับหลักๆที่ผมไม่ค่อยจะรีวิวพวกตัวละครแนวๆนี้สักเท่าไหร่นะครับเนาะ แล้วก็ แล้วตัวละครที่มีแล้วทำไมพี่ไม่รีวิวอ่ะ <laughs> ตัวละครที่มีนะครับแล้วทำไมไม่รีวิวนะครับขี้เกียจนะครับอันนี้คือหลักๆ หลักๆคือขี้เกียจนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขี้เกียจมากหรอกก็มีงานมีธุระมีนู่นมีนี่นะครับก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะ <laughs> ตอบตอบให้มันดูสวยงามไว้ก่อนนะแต่หลักๆก็คือขี้เกียจนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีที่ขอเข้ามานะครับว่าเฮ้ย พี่แล้วพวกตัวละครตัวใหม่อ่ะเข้าแล้วนะมันมีข้อมูลมีแหล่งหลุดเข้ามาแล้วนะลองทำอธิบาย skill นู่นนี่ให้ฟังหน่อยดูหน่อยนะครับก็ ผมก็จะให้คำตอบแบบว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับว่ามันก็จะเหมือนกับเคสของไอ้ที่ตัวละครที่ผมไม่มีกับตัวละครที่ผมอัพ skill ไม่เต็มนะครับ มันคือเคสเดียวกันนะครับว่า เอ้ยไอ้พวกเนี้ยมันยังไม่เห็นภาพมันยังเล่นได้ไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยแบบ เออพวกตัวละครตัวใหม่ๆนะครับหรือพวกตัวละครที่แบบ มีข่าวข่าวจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวรอมันเข้าก่อนดีกว่าละกันนะครับ รอมันเข้าแล้วเราค่อยมาทำ skill เราค่อยมาทำรีวิวมันก็ไม่ได้จะเสียหายมันก็ไม่ได้จะสายอะไรเนาะเพราะว่าผมไม่รีบอยู่แล้วนะครับผมต้องการอะไรที่มันค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งก่อนนะค่อยทำละกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะสำหรับแหล่งข้อมูลต่างๆนานานะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับว่าเฮ้ย พี่เนี่ย ตรงเนี้ยเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะเฮ้ยพี่ช่องอื่นเขารีวิวไปหมดแล้วนะ ช่องพี่รีวิวเปล่านู่นนี่นะครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ ว่าช่องผมนะครับ รอรีวิวให้มันเข้าเซิร์ฟมาก่อนนะครับ ให้มันเข้าเซิร์ฟมานะครับ ให้มันได้จับต้องนะครับ ให้มันได้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนประมาณไหนแล้วผมค่อยจะทำรีวิวแล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า บางทีสิ่งที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟมานะครับ บางทีมันเรายังรู้ได้ไม่หมดนะครับ หรือว่าบางทีแบบ มัน ไม่ค่อยโอเคอ่ะคือแบบเฮ้ยบางทีตอนที่ข้อมูลมันเป็นอีกแบบนึงพอเข้าเซิร์ฟมามันเป็นมันเป็นอีกแบบนึงอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันเลยแบบ เออเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟทีเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้จะเป็นอะไรที่เสียหายนะครับ เนาะแล้วก็สำหรับ ใครที่อยากจะดูข้อมูลนะครับ พวกตัวละครนู่นนี่นะครับ ก่อนๆก็ผมแนะนำนะครับ จะมีกลุ่ม ของ Onmyoji Thailand อยู่นะครับ ก็ จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ มีทั้งข่าวสารข้อมูลนะครับ มีพี่ๆหลายๆคนนะครับ อัปเดตข่าวสารนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พุทธิพงศ์คนนี้นะครับเขาก็อัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนู่นนั่นนี่นะครับ พื้นที่แลกทรงแลกเศษนะครับ มีหมดนะ หากงหากิวหาสิทธิ์หาอะไรนะครับ เวลาผมหาสิทธิ์ผมก็มาหาในกลุ่มนี้แหละนะครับ แล้วทีนี้มาถึงในการมาถึงในส่วนของพวก skill ที่เป็น skill ของตัวละครที่มาจาก มาจากข่าวข้างนอกนะครับ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟ global นะครับ ก็มีพี่พาคินนะครับ ที่เขาทำการแปล skill ไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเฮ้ย skill ที่พี่เขาแปลไว้เนี่ยนะครับ พี่เขาก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวของอาชูล่านะครับ ตัวที่จะเข้ามาในวันสองวันนี้แหละนะครับ เนาะวันพุธนี้น่าจะได้เปิดกาชากันนะ น่าจะได้เผายันเล่นกันนะครับ อาชูล่าพี่เขาก็ทำ skill แปลไว้หมดนะครับ เนาะถามว่าผม ว่ามันโอเคมันก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่โอเคสำหรับผมตรงที่ว่าตัวมันยังไม่เข้าเซิร์ฟไง คุณเข้าใจปะตัวมันยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับ ต่อให้ผมมาอ่าน skill ตรงนี้หรือต่อให้ผมมาดู skill ที่พี่เขาแปลไว้นะครับ มันก็ไม่โอเคสำหรับผมนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าข้อมูลตรงนี้มันยังไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่นะครับ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะมาทำนะครับ เพราะว่า มันจะมีตัวของ อะไรวะตัวของไทชะนะครับ ที่จะเห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ที่ว่าผมดูแล้วว่าพี่เขาก็แปลมาค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าแค่มันยังไม่โอเคสำหรับผมแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า ตอนที่พี่เขาอธิบาย skill ไว้นะครับเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับพอผมมาดูนะครับ มันก็จะมีจุดที่ไม่ค่อยครบถ้วนนะครับ แล้วก็ขาดหายไปนะครับ อย่างที่พี่เขาแปลมาทั้งหมดตรงนี้นะครับ พี่เขาไม่ได้พูดถึงในส่วนของไอ พอมันเข้ามาในเซิร์ฟแล้วเนี่ยนะครับไทชะมันจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเว้ยนะครับไทชะมันจะมีในส่วนของบวก damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ในเขตอ่ะมันจะเป็นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งที่พี่พาคินเขาทำเอาไว้นะครับมันคือ สี่เปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันผิดมากไหมก็ไม่ได้ผิดมากผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าพี่ถ้าพี่พาคินพิมพ์ผิดนะครับพี่ก็แก้ไขด้วยละกันนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับพี่เขาก็ไม่ได้จะพูดถึงในส่วนของไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับนู่นนั่นนี่เข้ามาด้วยนะครับเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาเอาข้อมูลแค่เพียวๆของ skill ที่ยังไม่ได้อัพนะครับ เนาะ แต่ว่าพี่เขาก็บอกว่า skill คือสภาพสูงสุดแล้วนะครับซึ่งสภาพสูงสุดมันต้องมีบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ให้เป็น ให้เป็นอะไรดีให้เป็นแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะครับว่าดูข้อมูลคร่าวๆได้นะครับแต่ว่ารอให้มันเข้าเซิร์ฟมาก่อนนะครับเพราะว่าพอมันเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยมันไม่ได้ที่จะเป็นอย่างยังไงเหมือนมันไม่ได้เหมือนกับไอ้ที่พี่เขาแปลมาหรือว่าพี่เขา spoil มานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บนอกเว็บไหนนู่นนั่นนี่ blah blah นะครับมันอาจจะ เปลี่ยนนะครับมันอาจจะผิดแปลกกันไปนะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับตรงนี้แหละที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับหนึ่งเลยมันถูกไม่หมดอะนะครับมันยังมีข้อมูลไม่เต็มที่อะนะครับแล้วคือการรีบทำอะสำหรับผมนะถ้าเกิดผมรีบทำอะ มันก็เป็นการที่แบบข้อมูลมันไม่เต็มที่อะคุณเข้าใจไหมเออพอข้อมูลมันไม่เต็มที่แล้วแบบเราทำไปมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยกูแม่งกลัวให้ข้อมูลไปแต่ข้อมูลมันยังไม่เต็มที่มันก็เลยรู้สึกขัดขัดนะครับขัดกับตัวผมเองเนี่ยขัดกับความรู้สึกของผมเองนะครับว่า ไอ้เหี้ยเราอยากจะอะไรที่มันอย่างน้อยมันก็คือให้มันแบบเข้ามาในเซิร์ฟให้มันมีเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเออ skill หนึ่งเป็นอย่างนี้ skill สองเป็นอย่างนี้นู่นนี่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วค่อยทำอธิบายค่อยทำรีวิวผมว่ามันก็มันจะโอเคกว่านะครับความรู้สึกของผมนะเพราะว่า ถ้าเกิดผมจะมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยโอเคนะครับข้อมูลมันก็ไม่ค่อยครบนะครับแล้วก็บางอย่างมันก็อาจจะไม่ตรงด้วยนะครับ เนาะแต่ถามว่ามาดูเป็นไกด์คร่าวๆได้ครับมาดูว่าเออเฮ้ย skill หนึ่งเป็นไง skill สองเป็นไง skill สามเป็นยังไงนู่นนี่นะครับก็โอเคนะแล้วก็มารอดูกันเข้าเอ้ยมารอดูในเซิร์ฟกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ภาคินนะครับเขาเป็นคนที่แปล skill ส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นเขาจะมา มาบอกแนวทางของ skill ไว้ก่อนประมาณก่อนที่พวกตัวละครมันจะเข้านะครับเนาะ แล้วทีนี้อีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นวิกินะครับ ในตัวของวิกินะครับก็มีแปล skill เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชูล่านะครับหรือว่าตัวละครใหม่ๆที่กำลังจะเข้านะครับ เนาะในวิกินะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครแบบสมมุติว่าใครแบบไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็กดแปลไทยนะครับ มันก็จะบอกหมดนะ โจมตีเป้าหมายเดียวสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ หากเป้าหมายคือ เค โอ โดยอาชูล่านะครับ โดน เค โอ โดยอาชูล่า พวกเขาจะได้รับขี้เถ้าและทักษะ over power over power power อะไรวะ over powering เหรอ ing จะเปลี่ยนเป็นเท่าฐาน ก็ประมาณเนี้ยนะครับ skill มันก็จะแปลมา นะ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ ก็มากดภาษาไทยเนี่ย อันนี้คือวิธีการอ่าน skill แบบคลาสสิกคลาสสิกบ้านๆเลยเว้ย เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งความรู้สึกผมว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่าบางตัวมันก็บางตัวมันถูกนะเว้ย บางตัวมันก็ไม่ไม่ถูก อย่างอย่างไอตัวเนี้ย อย่างไทชะนะครับ ไทชะนะครับ ที่ skill เมื่อละ up level นะเว้ย up มาสอง สาม สี่ ห้า ไอในเว็บอะในวิกิอะมันบอกแค่ว่าเพิ่มสอง turn นะครับ แต่ถ้าเกิดในตัวเกมอะมันจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ไทชะเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็พยายามดูข้อมูลนะครับ ดูแล้วก็พยายามเอามาเปรียบเทียบกับในเกมกันด้วยนะครับ ว่าเอ้ยมันใช่ไหมมันถูกหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าในเว็บนะครับหรือในกลุ่มนะครับ บางทีก็ไม่ได้จะถูกหมดนะครับ ไม่ได้จะถูกหมดก็พยายามอิงจากตัวเกมให้มันเป็นหลักนะครับ ดูจากในเกมว่าเอ้ยตัวละครเนี่ย skill มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วที่ในเว็บเขาแปลมาเป็นอย่างเงี้ยมันมันมันโอเคไหมมันตรงกันไหมนู่นนี่กันไหมนะครับเนาะก็ดูแล้วก็พยายามมาดูในเกมมาแบบอิงให้มันตรงกันนิดนึงนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกวงพวกเว็บนะ ก็มาดูได้นะครับในวิกิผมไม่แน่ใจว่าเว็บอื่นเป็นเหมือนกันเปล่านะนะครับ เพราะว่าไอเว็บ Onmyoji มันก็มีหลาย ๆ เว็บนะครับ ที่ไม่ใช่วิกินะ ไม่ว่าจะเป็นไอพวกเว็บต่างๆ นานานะครับสำหรับใครที่ติดตามเว็บไหนอยู่ก็ดูกันให้ดีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่างในกลุ่มไทยนะครับ ที่พี่เขาแปลมานะครับสำหรับอาชูร่านะครับ ก็โจมตีศัตรูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากอาชูร่าถูกเป้าหมายจัดการเป้าหมายดังกล่าวจะถูกลดพลังโจมตีลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหลังจากจบการต่อสู้นั่นนี่นะครับ ก็ลองมาอ่านกันได้นะครับเนาะแต่ว่าผมยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเดี๋ยวรอมันเข้ามาในเซิร์ฟรอมันเข้ามาในตัวเกมก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยจะรีวิวให้ฟังนะครับเนาะถ้าเกิดมีแล้วก็ผมอัพ skill เต็มนะครับ มันจะได้เห็นภาพเห็นนู่นเห็นนี่กันด้วยนะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าทำไม skill อ่ะไม่เอ้ยว่าทำไมไม่รีวิวเลยนะครับ ว่าทำไมไม่ทำตัวนู้นตัวนี้กันเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้ละกัน ต่อมานะครับก็จะเป็น ในส่วนของกลุ่มนะก็มาติดตามกันได้นะครับ Onmyoji Thailand นะครับเขามีพี่ที่คอยแปล skill ให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวกกิจกรรมพวกนี้นะครับก็มาลองมาเล่นกันได้นะครับแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับที่ผม <coughs> ที่ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือในส่วนของกิลด์ผมเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ในส่วนของใครหรอกเนี่ยวะนะครับเนาะก็อันนี้ก็คือแหล่งข้อมูลนะครับในส่วนของกิลด์ผมครับก็มีคนที่เขาอธิบาย skill นู่นนี่มาเหมือนกันนะครับทุกอย่างนะครับก็แต่ละคนแต่ละท่านนะครับก็น่าจะมีแหล่งข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วโดยรวมแล้วนะครับผมอยากจะให้อิงกับในตัวเกมนะครับเนาะเพราะว่าตัวเกมน่าจะคือที่ที่ถูกที่สุดนะครับตัวเกมน่าจะคือที่ที่ถูกที่สุดนะครับส่วนจากเว็บจากกลุ่มหรือจากกิลด์หรือจากดิสจากนู่นจากนี่นะครับดูแล้วก็ชั่งใจเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่จะไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแล้วก็ชั่งเอาไว้นะครับแล้วก็มาดูในเกมนะครับว่ามันใช่อย่างในเกมหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราไปดูจากเว็บจากกลุ่มจากนู่นจากนี่นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับบางทีมันเข้ามาในเกมแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะครับเนาะนี่ก็คือข้อควรระวังไว้สักเล็กน้อยนะครับแต่ถามว่ามันจะมันผิดพลาดมันแตกต่างกันมากไหมมันก็ไม่ได้มากนะครับอย่างมากก็แค่ปรับบาง skill บางทีก็อาจจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะครับบางทีก็สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ตัวละครเนาะนี่ก็คือเหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมผมไม่ทำตัวของอาชูล่าตัวของหุ่นไลกานะครับทำไมผมไม่รีวิวพวกตัวละครที่ผมไม่มีนะครับทำไมผมไม่รีวิวไอ้พวกตัวละครที่ skill ผมเอาไม่เต็มนะครับก็รวมๆเลยสรุปเลยนะครับคือมันไม่เห็นภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไปตีบอสนะครับเอาไปเล่น พี วี พี นะครับเอาไปทำนู่นทำนี่นะครับเอาไปเล่นข่าวลับด่านนู่นด่านนี้นะครับมันไม่ค่อยเห็นภาพนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากทำนะครับแล้วก็เหตุผลที่สองก็คือขี้เกียจนะครับ <laughs> เหตุผลที่สองก็คือขี้เกียจนะครับแล้วก็เหตุผลที่สามมันจะติดงงติดงานนู่นนั่นนี่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเนาะโอเคนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ไปอยู่ในกลุ่มไทยกันนะครับจะได้ดูข้อมูลข้อมูลนะครับดูนู่นดูนี่กันได้นะครับ Onmyoji Thailand นะครับพิมพ์ไปเลยนะก็ขอเข้าร่วมกลุ่มมานะครับก็มาดงมาดูนะครับแปล skill เขาก็มีเนี่ยว่าต้องประกาศนะครับอันนี้ก็มีหมดนะครับหากดอะไรเนี่ยอันนี้คือไกด์นะครับอันนี้ก็หากิวหาอาจารย์นะครับตอนผมหาศิษย์ผมก็มาหาในกลุ่มนี้แหละมั้งเออผมเวลาผมหาศิษย์ผมก็ชอบมาหาในกลุ่มนี้แหละนะครับบางทีก็อาจจะเจอในเกมนะครับเขาก็ขอมาเป็นศิษย์ผมนะครับแล้วก็แปลสกงแปล skill นู่นนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่ม Onmyoji Thailand นะครับ ก็มาดูกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็น skill อาชูล่านะครับ skill อันนี้อะไรเนี่ย ผมเปิดไว้กัง เอส พี นะครับ หรือเป็นไทชะนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดูแล้วก็ชั่งใจไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีพี่เขาก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าดูไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆก็โอเคนะครับ เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะว่าทำไมถึงไม่ทำ skill พวกตัวที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทำไมถึงไม่ทำ skill ตัวที่ยังไม่มีนะครับทำไมถึงยังไม่ทำ skill ตัวที่ไม่ได้อัพ skill นู่นนี่นะครับ ก็เหตุผลก็บอกไปข้างต้นแล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับอาทิตย์นี้ไม่แน่ใจจะ พี วี พี เปล่านะนะครับ ถ้าเกิด พี วี พี เดี๋ยวก็ไลฟ์เองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เห็นไลฟ์ก็น่าจะเก็บตัวนะครับ เก็บตัวทำตัวละคร เดี๋ยวค่อยไปจัด พี วี พี ให้มันเต็มที่อีกสัก อีกสักหลาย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 อาทิตย์แหละ <laughs> ลองรอดูก่อนนะครับ ทีมพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาจัด พี วี พี อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิด พี วี พี ต่อก็จะเห็นแต่เดิมๆอะนะ พี วี พี ต่อก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรนู่นนี่อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าเฮ้ยมึงแม่งก็แค่หยิ่งนี่หว่าเฮ้ยมึงแม่งก็นู่นนั่นนี่ blah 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 นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ชอบก็ดูนะครับ ไม่ชอบก็กด dislike กันไปนะครับ ก็ด่ากันไปนะครับว่าโหยกากไอออนมึงก็แค่ไม่รู้ข้อมูล มึงก็แค่เรื่องนี่นะครับ ก็แล้วแต่สบายใจเลยละกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้แหล่งข้อมูลมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ ที่เขารีวิวมาแล้วนะครับ บอกว่าเฮ้ยพี่ดูช่องนู้นดิเขารีวิวแล้วนะ เฮ้ยพี่ดูช่องนี้ดิเขารีวิวแล้วนะ เฮ้ยพี่ดูเว็บนี้ดิ เฮ้ยพี่ดูเว็บนั้นดิ เฮ้ยพี่ดูกลุ่มนู้นดูกลุ่มนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลเลยนะครับ เนาะ ก็ยินดีรับเอาไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทำนะ <laughs> รับแหล่งข้อมูลเอาไว้ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทำนะครับ แล้วก็น่าจะอีกนานนะครับ ไม่อาชูล่าอีกไม่นานหรอก เพราะว่าผมว่ายังไงผมก็เปิดได้อยู่แหละ <laughs> แต่แค่จะอัพ skill เต็มตอนไหนแค่นั้นเอง <laughs> ขอขิงหน่อย อืมหกร้อยใบเนินเนาะอืม เปิดการันตี อ่าผมว่านะ ผมขอยันฟรีใบเดียวอะจริงๆ อาชูล่ามา <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ